ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศมวลก้อนเมฆนะครับ ก่อนที่พายุวิภาจะเข้าประเทศไทยนะครับ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามเดรนน้ำออกนะครับ ปล่อยน้ำออกให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อจะรองรับมวลน้ำที่มาจากพายุวิภาเนาะนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นฮะ อันนี้คือข้าวเหนียวน่าน 59 เบอร์ 18 ชั้นพันหลักของพ่อศรีนุ่นนะครับ อายุ 1 เดือนแล้วนะครับ 1 เดือนพอดิบพอดีในวันนี้นะฮะ นะครับ ปักดำไป 1 เดือนโดยรถดำนาครับ ก็สู้กับเพลี้ยไฟ สู้กับหอยเชอรี่มาพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งตัวได้แล้ว เดี๋ยวเจอพายุวิภาที่จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ฝั่งนี้ดำด้วยคนครับ น่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ดำด้วยคนนะครับ กล้าแก่เนาะนะครับ ก็แบ่งเปรียบเทียบนะครับ สองแปลงนะครับ นี่ดำคนก็จะประมาณนี้ เพลี้ยไฟเหมือนกันนะครับ ทุกแปลงผมมีเพลี้ยไฟหมดเลยช่วงปักดำใหม่ๆเนาะนะครับ ข้าวอายุเล็กก็ต้องจัดการดีๆครับ